จากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในวงกว้างของระลอกที่ สาม ทำให้รัฐบาลกลับมากำหนดมาตรการควบคุมและป้องกันโรคระบาด โดยในส่วนของชุมชนเกาะล้านเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ได้มีมติจากประชาชนบนเกาะให้ทำการล็อกดาวน์ปิดเกาะแบบงดรับนักท่องเที่ยวเป็นเวลา สิบห้า วัน คือระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบ พฤษภาคมนั้นล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศบริเวณณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวพัทยาใต้ แหลมบาลีฮาย พบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงา มีเพียงเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการพิเศษของเมืองพัทยา คอยปฏิบัติงานบริเวณจุดคัดกรองในอาคารท่าเทียบเรือ บริเวณท่าเทียบเรือบริการเรือนำเที่ยวชนิดเรือเร็ว หรือสปีดโบ๊ท แทบจะไม่มีการให้บริการมีเพียงเรือเร็วนำส่งของข้ามฝั่งที่ยังคงทำงาน ส่วนบริเวณสุดสะพานแหลมบาลีฮาย สำหรับเป็นท่าเทียบเรือโดยสารขนาดใหญ่ ที่ให้บริการเรือโดยสารขนาดสองชั้น ข้ามฟากพัทยาเกาะล้าน หาดตาแหวน และพัทยาถึงท่าหน้าบ้านเกาะล้าน พบว่าหยุดให้บริการตามมติของประชาชนชาวชุมชนเกาะล้าน ส่งผลให้บรรยากาศโดยรวมดูแตกต่างจากช่วงเหตุการณ์ปกติเป็นอย่างมาก
เรามีแซลมอนซาซาซิมิด้วยนะจ๊ะปลาแซลมอนซาซิมิเราก็มีจากด้วย